สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆสมาชิกทุกท่านนะครับ ก็จะเจอกันอีกเช่นเคยนะครับทาง YouTube Channel นะครับทิศจันทร์ ปันเลขเด็ดนะครับ แล้วก็เพจทิศจันทร์ปันสุขปันโชค เข้ามาแล้วฝากติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ก่อนอื่นเราก็ฝากคำเตือนกันนะครับเป็นธรรมเนียมเนาะ จงใช้ดุลพินิจ วิจารณญาณในการรับชมนะครับ ก่อนตัดสินใจใน การนำข้อมูลไปใช้นะครับ เป็นเพียงการแนะแนวทางในการเลือกซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะครับ แบ่งปันด้วยใจนะครับแบ่งปันด้วยใจเนาะใครติดตามด้วยใครติดตามไลค์แชร์ขอให้รวยๆทุกคนนะครับ ทีนี้ก็มาพูดเรื่องของ สูตร สามตัวบนนะครับหนึ่งร้อยสิบหน่วยนะครับแล้วก็จับชุดเด่นเทียบชนหลัก เด่นหน่วยนะครับคัดเฟ้นให้นะครับ ถือว่าสรุปย่อยๆก็ว่าได้นะครับ เป็นยังไงบ้างนะครับ ลืมถาม ใครตาม ตัวเลข เลขดังเลขเด่นนะครับ มีสมาชิกหลายๆท่านบอกว่า ตามเลข สี่หกเพราะว่า ตรงกับ ประธานาธิบดีสหรัฐ <laughs> ก็เป็นไปได้นะ อ่า อ่า เขาเรียกว่าประธานาธิบดีคนที่สี่สิบหกอ่ะนะครับอ่า อ่า ประธานาธิบดีคนใหม่นะครับของสหรัฐ ก็มันก็เป็นไปได้นะอ่าบังบังเอิญออกมาตรงๆสี่หกเลยนะ ก็แล้วแต่ มุมมองของใครที่จะนำ อ่า สิ่งรอบโลกมาเปรียบเทียบนะครับ ก็ถือว่าเป็นโชคของแต่ละคนนะครับ ว่ากันไปนะครับ ยินดีด้วยนะครับ เรามาว่าในหลักร้อย ก่อนเลยแล้วกันนะครับหลักร้อยงวดที่แล้วสูตรของเราเข้าเต็มๆนะเลขหก นะครับชนที่หกตัวเดียวนะครับ ปังๆตรงๆนะครับสำหรับหลักร้อยนะ อ่า ทีนี้ มันก็ไปผิดที่ สิบหน่วยนะครับสิบหน่วยก็มีสูตรเข้า บ้างผิดบ้างนะครับแต่หลักหน่วยและหลักร้อยนี่เข้าทุกสูตรนะครับ แต่จะนำเฉพาะสูตรที่ เดินยาวๆมาให้ ดูแล้วกันนะ เอาสัก สี่ห้า สูตรแล้วกันนะสี่สูตรนะเพราะว่าเอามากเดี๋ยวก็จะกลายเป็นว่าตัวเลขเยอะเกิน นะมันก็จะไม่น่าสนใจไม่น่าลุ้นนะครับเอาเฉพาะ เด่นๆมา วิเคราะห์กัน ก็แล้วกันนะครับ เพื่อคลิปจะไม่ ยาวมากนะครับเพราะว่าจะจะเอาหนึ่งร้อยสิบหน่วยในคลิปนี้เลยนะครับก็ทนทนกัน ดูดูให้จบดูให้กระจ่างนะครับจะได้รู้ว่าตัวเลขตัวไหนที่น่าสนใจนะครับเนาะ สูตรสี่สูตรหลักร้อยบนเทียบชนนะครับ สูตรแรกนะครับสูตรแรกก็ได้ตัวเลขสองตัวนะ สูตรที่สองได้ตัวเลขสามตัวสูตรที่สี่ได้ตัวเลขสี่ตัวสูตรที่ห้าได้ตัวเลขห้าตัวเออสูตรที่หนึ่งได้สองตัวสูตรที่สองได้สามตัวสูตรที่สามได้สี่ตัวสูตรที่สี่ได้ห้าตัวนะ อ่า ดูตัวไหนที่น่าสนใจ ก็จะให้ ให้ดูกัน ทีละสูตรแล้วกันนะ สูตรแรกนะครับหลักหน่วยนะครับจะบอกกันครั้งเดียวแล้วก็ย้อนหลังไปดูเอานะครับว่าเข้ากี่งวดนะ หลักหน่วยบนบวกหลัก ร้อยเลขหน้าครั้งที่หนึ่ง สองครั้งบวกหลักหน่วย เลขหน้าครั้งที่หนึ่ง หนึ่งครั้งบวกหลักร้อยเลขหน้าครั้งที่สอง สี่ครั้งนะ อ่าบวกหลักหน่วยเลขท้ายครั้งที่หนึ่ง หนึ่งครั้งบวกหลักหน่วยเลขท้ายครั้งที่สอง หนึ่งครั้งบวกหนึ่งคงที่ บวกหนึ่งคงที่ผลลัพธ์ได้เจ็ดนะ เจ็ด เจ็ด บวกแปดก็เป็นสิบห้านะครับเจ็ดบวกแปดเป็นสิบห้าก็ประมาณนี้ อ่าหรือจะเป็นลดแต้มก็ได้เจ็ด หก ห้านะหกไม่เอาเอาห้าอย่างเงี้ยนะครับแล้วแต่ใครจะคิดง่ายๆนะครับก็เจ็ดบวกแปดเป็นสิบห้าก็ได้เจ็ดกับห้านะครับ สังเกตถ้าได้เลขคี่ก็จะเป็นเลขคี่นะสำหรับสูตรนี้นะ คี่ทั้งหมด อ่าผ่านไปนะครับ สูตรที่สองนะครับสูตรนี้ ก็เดินดีนะงวดที่แล้วก็เข้าหกนะ งวดที่แล้วนะเข้าหกนะ อ่าสูตรที่นำมานี่คือเข้าหมดแหละ นะครับ นำมาให้ดูนะ นะครับ หลักร้อยนะครับเพราะว่าหลักร้อยเราเข้าตรงๆอยู่เทียบชน แต่งวดนี้มันไม่ไม่ได้มันไม่ได้ชนทั้งหมดทุกสูตรนะครับไม่เหมือนงวดที่แล้วเนาะ ก็จะ อ่าสี่สูตรชนแค่สามสูตรประมาณนี้นะครับ อ่าสูตรที่สองก็ได้ หลักร้อยเลขหน้าครั้งที่หนึ่ง สองครั้งบวกหลัก หน่วยเลขท้ายครั้งที่หนึ่ง บวก ผลลัพธ์ได้เท่าไหร่บวกเก้าคงที่นะครับ สามบวกสามเป็นหกนะ หกบวกแปดเป็นสิบสี่ สี่บวกเก้าก็เป็นสิบสามได้สาม ห้า หกนะครับ อ่า สูตรที่สาม นะครับสูตรนี้เดินเดินยาวนะสูตรนี้ สูตรนี้อยู่ที่ อ่า ว่าแอดเคยให้ดูอยู่นะอยู่ในเล่มเนี้ย แอดเคยให้ให้ดูไป น่าจะรอบหนึ่งแล้วนะ นี่ เดี๋ยวให้ดูแป๊บหนึ่ง หลักร้อยบน สูตร สูตรนี้ก็คือสูตรนี้แหละ นี่เป็นงวดที่ สิบแปดงวดนี้นะเข้าสิบเจ็ดงวดงวดที่แล้วเข้าหก อ่ะ โฟกัส นะ ให้ดูกันคร่าวๆ ก็เดินยาวนี่ ตั้งแต่ออกเจ็ดเจ็ดสี่นะครับ ย้อนหลังไปสิบเจ็ด สิบแปดงวดนี้นะครับถ้าเข้านะ ก็ลองพิจารณากันดู สูตรนี้ใครๆจะนำสูตรนี้สูตรเดียวไป วิเคราะห์ก็ได้นะแล้วแต่นะครับ สูตรนี้ก็สิบห้างวดสูตรนี้ก็ สิบสองงวด สูตรนี้ก็ อ๋อเดินยาวพอสมควรเหมือนกัน ผมยิ่งตัวเลขเยอะยิ่งเดินยาวนะครับยิ่งตัวเลขเยอะยิ่งเดินยาวนะครับ เพราะว่ามันห้าตัวก็ถือว่าเดินเดินยาวกว่าอยู่แล้วนะประมาณนี้นะครับ วิธีการคำนวณสูตรที่สามนะหลักหมื่นบวกหลักร้อยบนสองครั้งบวกหลักหน่วยบน บวกหลักร้อยเลขหน้าครั้งที่หนึ่งบวกหลักหน่วยเลขหน้าครั้งที่หนึ่งบวกหลักหน่วยเลขท้ายครั้งที่หนึ่งบวกหลักร้อยเลขท้ายครั้งที่สองสองครั้งบวกหนึ่งคงที่ผลลัพธ์ได้ สี่ สี่บวกไปสาม สี่ ห้า หก เจ็ด บวกหนึ่งเป็นแปดบวกสองเป็นศูนย์เป็นสิบนะครับสี่ เจ็ด แปด ศูนย์นะครับสูตรที่สี่ ใช้หลักหน่วยบนบวกหลักสิบล่างแค่นั้นเองนะครับผลลัพธ์เท่าไหร่ก็ได้ อ่า หนึ่งบวกสี่เป็นห้า ห้าบวกสอง เป็นเจ็ด เจ็ดบวกห้า เป็นสิบสอง แล้วก็รันเลยสอง สาม สี่นะครับอ่ารันบวกหนึ่งบวกหนึ่งนะครับบวกหนึ่ง บวกหนึ่งนะครับ ก็ได้ห้า เจ็ด สอง สาม สี่นะครับ ทีนี้เรามาดูตัวเทียบชน เทียบชน เจ็ด มีหนึ่ง สอง สามชนที่สามสูตรผิดไปถ้าถ้ามาก็ผิดไปสูตรหนึ่งห้ามีหนึ่ง สอง สาม อ่า ถ้าห้ามาสูตรที่เดินยาวก็ถือว่าก็พลาดไปนะ อ่าสูตรนี้สูตรที่เดินยาว อ่า ก็เป็นไปได้หมดนะครับไม่ใช่ว่าเดินยาวๆแล้วจะไม่ผิดนะครับ อ่าห้า เพราะฉะนั้นเพราะฉะนั้นถ้าเป็นแปดนี่ก็ชนไม่ชนนะศูนย์ก็ไม่ชนนะ สามชนสองสูตรเองนะครับก็เลยไม่เอามาร่วมเล่นนะครับอ่าหกก็ ไม่ชนนะสี่อย่างเงี้ยสี่ชนสองสูตรนะครับ สามกับสี่ชนสองสูตรนะครับ ถ้า ใครอยากจะนำไปเป็นตัวรองก็ อ่าเป็น อ่าสามกับสี่นะ อันนี้เด่นเด่นอันนี้รองก็ สามกับสี่นะครับสามกับสี่ เขียนไว้ตรงนี้ ทั้งนี้ทั้งนั้นก็เป็นไปได้หมดนะครับอาจจะมาตัวรองก็ได้แต่ทีนี้สูตรเรามัน มันเทียบชนตามสูตรแล้วก็ต้องเน้นอยู่ที่ห้ากับเจ็ดนะครับเพราะฉะนั้นเราก็มองข้ามสามกับสี่ไปก่อนนะครับ เป็นแต่ว่าใครจะชอบนะครับสามกับสี่หลักร้อยนะครับ ผ่านไปนะเดี๋ยวคลิปจะยาวไปนะครับนี่ก็เก้านาทีกว่าละ นะ อ่าเรามาดูสูตรหลักสิบนะครับหลักสิบหลักอ่าหลักร้อยผ่านไปหลักสิบนะ หลักสิบก็คัดเฉพาะสูตรที่เข้ามาเดินเข้ามานะครับงวดที่แล้วก็พลาดไปหลายสูตรอยู่พอสมควรนะ อ่าพลาดไปหลายสูตรพอสมควร หลักสิบ อ่า งวดที่แล้วเข้าแค่สามสูตร นะหลักสิบอ่ะ อ่าก็มีทั้งมีหลายสูตรแต่เข้าแค่สามสูตรก็ยกมาให้ดูดินะ นี่ อ่าชนที่สี่กับหกทั้งสามสูตรเพราะฉะนั้นก็เข้าหกเป็นตัวเด่น หลักสิบนะเข้าตัวนี้นะครับ ชนที่ สี่กับหกทั้งทั้งสามสูตร ยกเฉพาะสูตรที่เข้ามาให้ดูนะครับสูตรที่พลาดก็ มองข้ามไปก่อนนะเดี๋ยวถ้าเดินต่อค่อยว่ากันนะครับ ก็มาดูวิธีการคำนวณในวันนี้เลยนะครับสามสูตรนี้นะครับหนึ่งธันวาคมนะ งวด งวดที่ผ่านมาชนสองตัวนะสี่กับหกงวดนี้ชน ดูแล้วเดี๋ยวชนสามตัวเลยนะทั้งสามสูตร สอง สาม สี่ สอง สาม สี่ สอง สาม สี่นะ ตัวไหนจะมาในหลักสิบบนก็ลองพิจารณากันดูวิธีการคำนวณนะครับ วิธีการคำนวณก็ หลัก แสนบวกหลักร้อยบนบวกหลักหน่วยบนสองครั้งบวกหลักสิบ ล่างบวกหลัก หน่วยเลขหน้าครั้งที่หนึ่งสองครั้ง บวกหลัก สิบเลขท้ายครั้งที่หนึ่งสองครั้งบวกห้าคงที่ผลลัพธ์ได้สอง สาม สี่ข้ามไปเป็นหกนะครับห้าไม่เอานะครับก็ได้เลขสี่ตัวนะสำหรับหลักสิบบนสูตรแรกสูตรที่สอง หลักพัน บวกหลัก หน่วยเลขท้ายครั้งที่หนึ่งแค่นั้นเองนะ สองบวกแปดเท่ากับสิบนะครับได้ศูนย์นะครับศูนย์ข้ามไปก็ ศูนย์ หนึ่งไม่เอานะ ศูนย์ สอง สาม สี่ ห้านะครับแบบนี้นะครับ ก็ได้เลขห้าตัวนะครับ สูตรที่สาม สูตรที่สาม หลัก แสนบวกหลักหมื่นบวกหลักพันเสาสามครั้ง บวกหลักร้อยบนหนึ่งครั้งบวกหลัก หน่วยเลขหน้าครั้งที่หนึ่งสองครั้งบวกหลักร้อยเลขหน้าครั้งที่สองสองครั้งบวกหลักสิบเลขหน้าครั้งที่สองสองครั้ง บวกหลัก สิบเลขท้ายครั้งที่หนึ่ง สองครั้งบวกหลักหน่วยเลขท้ายครั้งที่หนึ่งหนึ่งครั้งบวกสองของที่ผลลัพธ์ได้หกนะใครไม่ทันก็ลองกดเครื่องคิดเลขดูอ่าเครื่องคิดเลขดูนะว่าตรงไหม อ่าบวกสองของที่ได้หกนะครับหกบวกหกเป็นสิบสอง อันนี้บวกหก นะ แล้วก็รันเลยบวกหนึ่งบวกหนึ่ง บวกหนึ่ง หก สอง สาม สี่นะครับเพราะฉะนั้นดูตัวที่ชนก็คือสอง สาม สี่ทั้งทั้งสามสูตรนะครับอันนี้ น่าสนใจ มากนะครับโอกาสชนสามตัวนี้มันมันน่าจะ น่าจะยังอยู่สักตัวหนึ่งนะครับสอง สาม สี่นี่ในหลักสิบเนาะ อ่างวดที่แล้วชนสองตัวก็ยังมาหกนะ ถ้าเป็นแต่ว่าไอ้ก่อนหน้านี้เราเอาเทียบชนหลายสูตรไงอ่าก็เลยหกก็เลยหายไปนะครับหกก็เลยหายไป อ่าคิดว่าจะเป็นเลขสามซะมากกว่านะ อ่า เพราะว่าชนสามเยอะกว่าไงงวดก่อนเนี่ย ถ้าเอาสูตรอื่นๆมาเทียบนะครับก็ว่าไปพลาดแล้วพลาดเลยนะครับ อ่ะ สำหรับวันนี้อย่าพลาดแล้วกันเนาะ ผ่านไปสำหรับหลักสิบนะสำหรับหลักสิบดูหลักหน่วยนะครับเพื่อความรวดเร็วนะ หลักหน่วยน่าสนใจมากก็คือ งวดที่แล้ว มันมัน มันเป็นเลขเราชนได้เลขห้าตัวเดียวนะครับแต่ว่ามันพลาดนะครับเพราะว่า สูตรที่ ชนเยอะ มันเป็นเลขห้านะครับแต่ว่า ถ้าสามสูตรที่ยังเหลือที่ สามสูตรที่ยังยังเดินต่อเนี่ยมันชนถ้ามาเทียบดูแล้วมันก็ไปชนเลขหนึ่งนะ เฉพาะสูตรที่เดินต่อ อ่า แล้วก็ยกมาให้ดูเฉพาะสูตรที่เดินต่อนะ อ่าสูตรแรก ศูนย์ หนึ่ง สาม เจ็ดสูตรที่สอง ห้า หก เจ็ดอ่าห้า หก แปด เก้า หนึ่ง สูตรที่สามได้สี่ หนึ่ง สาม นะ เราก็เฉพาะ เฉพาะสามสูตรนี้แหละนะครับเอาแบบไม่ต้องหลายสูตรนะครับ เพื่อความกระชับนะครับ อ่า งวดแล้วชนที่เลขหนึ่งงวดนี้ ชนที่เลขห้านะให้ดูก่อนเลยว่าชนที่เลขห้าตัวเดียวแต่ทั้งนี้ทั้งนั้น จะมาหรือไม่นะครับก็ลองพิจารณากันดูเรามาดูสูตรก่อนก่อนแล้วกันเนาะ สูตร ที่หนึ่งนะครับหลักแสนสองครั้ง บวกหลักหน่วยล่างสองครั้งบวกหลัก สิบเลขหน้าครั้งที่สอง สองครั้งบวกหลักร้อยเลขท้ายครั้งที่หนึ่ง บวกหลักร้อยเลขท้ายครั้งที่สองนะครับผลลัพธ์ก็ได้เท่าไหร่ก็ อ่า สองได้สองนะสอง สาม อ่า บวกสอง อันนี้บวกหนึ่ง บวกสี่นะครับ สองบวกหนึ่งเป็นสาม สามบวกสองเป็นห้า ห้าบวกสี่เป็นเก้านะได้สอง สาม ห้า เก้านะสำหรับสูตรแรกสูตรที่สอง หลักแสนสองครั้งบวกหลัก ร้อยหลักสิบเลขหน้าครั้งที่สอง บวกหลักร้อยเลขท้ายครั้งที่หนึ่ง สามครั้งบวกหลักหน่วยเลขท้ายครั้งที่หนึ่ง บวกหนึ่งคงที่ได้สี่ อ่าสี่บวกหนึ่งเป็นห้า ห้าบวกสองเป็นเจ็ด เจ็ดบวกหนึ่งเป็นแปด แปดบวกสองเป็นศูนย์เป็นสิบนะครับสี่ ห้า เจ็ด แปด ศูนย์นะครับสำหรับสูตรที่สองมาดูสูตรที่สาม สูตรนี้ก็เดินดีพอสมควรตัวเลขน้อยตัวด้วยนะครับน่าสนใจมากก็คือ ลองคำนวณย้อนหลังไปดูนะครับ หลักหน่วยบนบวกหลักสิบล่างสองครั้งบวกหลักหน่วยล่างบวกหลักสิบเลขหน้าครั้งที่หนึ่งบวกหลักสิบเลขหน้าครั้งที่สองบวกหลักสิบแล้วก็หลักหน่วยเลขท้ายครั้งที่สอง อ่านะครับ ไม่มีคงที่ผลลัพธ์ได้ห้านะครับห้าบวกไป เจ็ดเป็นสิบสองบวกเจ็ด อ่าบวกสองบวกสองเป็นสี่นะครับ ผลลัพธ์ได้ห้า สอง สี่นะครับ ตัวเลขที่ชนก็ห้าตัวเดียว ตัวรองมีไหมตัวรองมีเลขสี่มีเลขสอง นะ แล้วก็มี อ่า ตัวรองก็จะมีเลขสองกับเลขสี่นะ เผื่อใครไม่ชอบเลขห้านะครับ ทีนี้ เราก็มาว่าในการจับสามตัวบนนะครับจับสามตัวบน เราได้หลักมาแล้วเรามาจับสามตัวบนเลยนะครับ อ่าเดี๋ยวเวลาจะไม่พอนะรีบๆกัน นะครับ อ่าเพราะว่าแอดก็พยายามจะทำคลิปให้ อ่าพร้อมสรุปคร่าวๆนะครับ อ่าถ้า มีเวลาก็จะมาเน้นกันอีกทีหนึ่งแต่ว่าถ้ามีเวลาก็ตามนี้นะครับเพราะว่า งานค่อนข้างเยอะนะครับค่อนข้างยุ่งหลายๆครั้งกลัว สมาชิกจะพลาดกันนะครับ สามตัวบนตรงๆนะครับหนึ่งธันวาคม หกสามนะครับหลักร้อย ก็ ห้ากับเจ็ดนะครับหลักสิบ สอง สาม สี่หลักหน่วยห้าตัวเดียวนะครับใครชอบ อ่า จะเพิ่มเป็นสองกับสี่ก็ได้นะตัวตัวรอง นะ หลักหน่วย สมมติว่า ตัวรองลงมาก็จะเป็นสองกับสี่ อ่าเขียนให้ดูเฉยๆนะครับสมมติว่าถ้าใครจะ จับเพิ่มนะครับถือว่ามันมัน กันพลาดนะครับเผื่อมันไปตัวรองเนาะ ทีนี้เมื่อจับเด่น สองตัวบนนะครับตรงๆก็ได้สามชุดแค่นั้นเองได้สอง ห้า สาม ห้า สี่ ห้านะ ดูซิว่าตัวไหนจะมาแล้วก็เรามามาดูคัดเฟ้นกันว่าตัวเลขที่น่าสนใจคือตัวไหน นะครับส่วนสามตัวบนก็ห้า สอง ห้า ห้า สาม ห้า ห้า สี่ ห้านี่ มันมันเบิ้ลมันหามาสองงวดแล้วนะ ไม่แน่นะงวดนี้อาจจะ ต่อก็ได้นะ งวดก่อนนู้นนะสี่ศูนย์สี่ต่อมาก็เป็นหกหกหนึ่งนะวันนี้ก็ไม่แน่นะห้า สอง ห้าอย่างเงี้ยห้า สาม ห้า ห้า สี่ ห้าประมาณนี้ นะ อ่าหรือใครวิเคราะห์ว่าเฮ้ยเบิ้ลหามแล้ว ไม่น่ามาอีกก็จะ มาเน้นฝั่งเจ็ด สอง ห้า เจ็ด สาม ห้า เจ็ด สี่ ห้านี้ก็ได้นะครับ อันนี้แล้วแต่ การวิเคราะห์ตัวเลขแต่ละคนนะครับ สำหรับแอด ไม่มีอะไร นอกเหนือจากตัวตัดนะครับตัวตัดดูซิว่า เลขเด่นเราก่อนหน้านี้ที่เรา เด่นสิบหน่วยแล้วก็ เด่นบน มีตัวไหนบ้างที่น่าสนใจนะครับคลิปก่อนหน้านี้เคยลงไปแล้วนะ เอามาเทียบชนดูซิ ว่าตัวเลข เดินยี่สิบสองงวดเนี่ยยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสองงวดว่าจะได้ตัวไหน นี่ เลขเด่น หนึ่งสองเก้านะครับหนึ่งสองเก้า นะ หนึ่งสองเก้าแล้วก็สิบหน่วยของเรามีอะไรบ้าง สิบเอ็ด สิบหน่วยบน สิบหน่วย มีสอง สาม สี่ ห้านะ สิบหน่วยนี่ สอง สาม สี่ ห้าเพราะฉะนั้น อืม ถ้าสอง สาม สี่ ห้า สอง สาม สี่ ห้ามันก็อยู่ในเล้งนี้หมดเลยเนี่ย สิบหน่วยบนอ่ะมาได้หมดเลยนะ อ่าสอง ห้า สาม ห้า สี่ ห้าเนี่ยมาได้หมดเลยนะสอง สาม สี่ สอง สาม สี่ ห้าหรือสอง สองเนี่ย สาม สอง สาม สี่ สี่ สอง สี่ สี่อย่างเงี้ย มาได้หมดเลยนะ อ่า แต่ทีนี้ เลขเด่นของเราหนึ่ง สอง เก้านะ อ่าจำให้แม่นเลยนะ เลขเด่นหนึ่ง สอง เก้านำมาตัดเนี่ย หนึ่ง สอง เก้าเพราะฉะนั้นเห็นไหม มันจะเด่นอยู่ที่ เลขสองตัวเดียวนะ ถ้าเอาตัวเด่นบนมาเทียบมาตัดเนี่ยชุดเดียวเนี่ย มันก็จะเหลือแค่สองชุดนี้นะครับห้า สอง ห้าแล้วก็เจ็ด สอง ห้านะ อ่า อันนี้มันน่าสนใจตรงนี้แหละ พอเอาเลข พอเอาเลขเด่น บนหนึ่ง สอง เก้ามาตัด เดินยี่สิบสองงวดนะงวดยี่สิบสองงวดนี้นะ ก็จะเหลือแค่นี้ เพราะว่าชนที่เลขเด่นคือชนเลขสองตัวเดียว พวกนี้ไม่มีเลขสองนะเพราะฉะนั้นเหลือสองชุดนี้ใครชอบเบิ้ลชอบหามก็จัดชุดนี้ใครไม่ชอบเบิ้ลชอบหามก็จัดชุดนี้นะครับ อ่า ส่วนตัวแอดก็ ขอขอเน้นไปชุดนี้แล้วกัน ชอบส่วนตัวนะ ชอบก็ตามได้นะ อ่า เจ็ดสองห้าเนี่ยแอดชอบมากที่สุด เพราะแอดมองว่าไม่น่าจะเบิ้ลจะหามอีกนะ อันนี้เป็นความคิดส่วนตัวนะครับใครจะชอบก็ตามนะครับ จะชอบก็ผ่านนะครับ สำหรับสูตรสามตัวบนก็ผ่านไปนะครับคลิปอาจจะยาวนิดหนึ่งนะ ยี่สิบกว่านาทีเลยนะเนี่ย อ่าก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้ด้วยนะครับคงจะอ่าจบคลิปไปเพียงเท่านี้นะครับนะครับ ขอให้ทุกท่านโชคดีร่ำรวยกันทุกคนหาลอตเตอรี่ไว้นะครับ อ่าเผื่อเรามีโชคมีลาภอ่ามีอ่าบุญหล่นทับนะครับได้สามตัวตรงนะครับแล้วก็ได้หกตัวตรงอ่าลอตเตอรี่วันที่หนึ่ง ไม่แน่บุญของเรานะครับฝากไปเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ